และเช่นเคยค่ะวันศุกร์แบบนี้นะคะมาติดตามเสาร์สนุกศุกร์สบาย วันนี้พบกับอดีตนักร้องลูกทุ่งนะคะเชื้อสายอินเดียแต่ว่าทุกลมหายใจที่เข้าออกของเขาเนี่ยมีแต่เพลงลูกทุ่งจนได้ชื่อว่าลูกทุ่งภรตะ Sumit Sachathep ค่ะ
เบรกแตกแล้วรอไปไม่ไหวผมเห็นจะตายเพราะรักจุกอก
อย่าด่วนเผลอละเมอเพ้อพกฉันกลัวเจ็บอกตอกต้นรักพัง อกพัง
ไม่พัง
วันพัง
เชื่อใจ
อย่าเก็บดองดองความรักไว้นั้นไม่สดใสนั้นไม่สดใส
หรมิตรสิงห์สัจเทพหรือ Sumit Sachathep เกิดในตระกูลแขกขายผ้าที่มีฐานะมั่งคั่งตระกูลหนึ่งในย่านบางรัก ด้วยความที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจจนยอมออกจากบ้านไม่ยอมประกอบอาชีพขายผ้าตามบรรพบุรุษ
จะให้รอรอไปถึงไหน ผมเป็นไข้ใจ
ได้ไปสมัครเป็นทหารเพราะเห็นว่าเป็นหนทางเดียวที่จะเป็นนักร้องลูกทุ่งตามที่ใฝ่ฝันได้
คือผมเองจริงๆแล้วก็เป็นลูกของพ่อค้าชาวอินเดีย คุณพ่อเป็นพ่อค้าผ้าอยู่สำเพ็ง แต่ว่าตัวผมเองเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ย คุณพ่อให้มาขายผ้าที่ร้าน แต่ว่าไม่ชอบ ทำอยู่ประมาณสี่ปีก็ เป็นคนจริงๆแล้วใจจริงเนี่ยเป็นคนชอบชีวิตบ้านนอก กลิ่นโคลนสาบควายชีวิตเด็กท้องนาผมนี่ชอบมาก แต่ว่าตัวเองรู้ว่าถ้าจะไปใช้ชีวิตแบบนั้นคงยาก เพราะว่าเราเป็นคนอินเดียเกิดในครอบครัวที่สังคม ไม่ยอมรับในสิ่งนี้
Sumit Sachathep ได้อยู่ที่กองดุริยางค์ทหารบกสมใจและได้ออกร้องเพลงตามงานต่างๆจนกระทั่งมีคนพาไปฝากที่ห้องบันทึกเสียงได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงบ้างแต่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักจนกระทั่งแฟนเพลงได้รู้จักเขามากขึ้นในเพลงที่ชื่อว่านี่กรรมโดยเขาร้องคู่กับยุพินแพรทอง
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เดือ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 คนจะจำตรงนี้แม่น
संसार की हर शाखा इतना ही फसाना है, एक डुंड से आना है, एक डुंड में आना है।
อนิจจาเกิดมาเป็นมนุษย์ ดังคำพุทธาเตือนให้อาวรณ์จนมีผู้ดีไม่ไฟฟอนเมื่อตอนถึงวันสิ้นลมปราณ
หลังมีชื่อเสียงโด่งดังสุมิตรได้ตั้งวงดนตรีลูกทุ่งเป็นของตัวเองโดยใช้ชื่อว่าลูกทุ่งภารตะ Sumit Sachathep วงดนตรีลูกทุ่งภารตะได้เดินสายร้องเพลงไปทั่วประเทศอยู่ สองถึงสาม ปีพอชื่อเสียงเริ่มตกก็เลิกวงดนตรีไป
ใครจะคำฟ้า
จากนั้นชีวิตของ Sumit Sachathep ได้ไปร้องเพลงตามไนท์คลับและก็คาเฟ่อยู่นานอีกถึง สิบห้า ปี ส่วนใหญ่เป็นแนวเพลงธรรมะและเพลงอินเดีย และเขาก็ปิดฉากการเป็นนักร้องลูกทุ่งอย่างสิ้นเชิงในเวลาต่อมา เหลือไว้แต่ความทรงจำที่ดีในชีวิตการเป็นนักร้องลูกทุ่งเมืองไทย
ก็คือไปร้องที่ไหนนี้พอขึ้นเวทีนี้สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดเลยว่า เอ่อเราเกิดบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ย ทำไมถึงจะต้องไปชอบเพลงต่างชาติเพลงนั้นเพลงนี้บ้างผมเองผมเป็นคนอินเดียเกิดเมืองไทยผมยังชอบเพลงลูกทุ่งเลยแล้วผมจะร้องเพลงลูกทุ่งให้ฟังแฟนเพลงทั้งเวทีทั้งข้างนอกจะตบมือให้จังหวะตามจังหวะเพลงผมเลยคิดว่านี่คือความนิยมความศรัทธาในตัวผมที่ว่าร้องเพลงลูกทุ่ง
ปัจจุบัน Sumit Sachathep ในวัย หกสิบ ปีได้ทำงานดูแลร้านตัดเสื้อผ้าให้กับลูกๆย่านสุขุมวิทและพาครอบครัวประกอบกิจอันเป็นกุศลด้วยการรับประทานอาหารมังสวิรัติ นี่คือชีวิตวันนี้ของอดีตนักร้องลูกทุ่งภารตะคนเดียวของประเทศไทย Sumit Sachathep
ผมรักเพลงลูกทุ่งผมก็ใช้ชีวิตแบบลูกทุ่งแต่ผมก็อยู่ในประเพณีของผมเคร่งครัดโดยเฉพาะเรื่องเนื้อสัตว์ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผมไม่เคยทานไม่เคยไม่เคยกินเนื้อสัตว์ตั้งแต่เกิด
เกิดเป็นคนจนมีผู้ดีหรือเลวก็ตามเคยได้ก่อกรรมติดตามน้อมนำชาตินี้เป็นสิ่งบอกชีวีว่าเคยมีกรรม ดูอย่างขุนโจรตามรอยพุทธพจน์ยึดกฎบัญญัติพระธรรมคุณ เกื้อหนุนคำคุณอยู่ร่ำไป
ต้องบอกว่าตอนแรกก็ยังต้องนึกนะคะแต่พอเป็นบทเพลงธรรมะนี่เราอ๋อกันเลยก็คือสิ่งที่เราเคยฟังฟังกันนั่นเอง
ค่ะ ค่ะก็เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะก็จะมีเรื่องราวชีวิตของอดีตนักร้องลูกทุ่งให้ได้ดูกันว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงจะได้หายคิดถึงนะคะ
ค่ะ ค่ะส่วนช่วงนี้นะคะคงต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้ก็บอกว่าต้องให้ไปสนใจเรื่องของการประกันภัยกันบ้างนะคะวันนี้เราก็มีประเด็นดีๆนำมาฝากกันค่ะประกันปันสุขเชิญชมค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลอาหารกินเจ แต่ที่นี่ครับชาวอินเดียในประเทศไทย ที่นับถือพุทธเขาก็จะทานอาหารมังสวิรัติกันครับ คนอินเดียนิยมรับประทานอาหารมังสวิรัติมาช้านานจนเป็นวัฒนธรรม ส่วนใหญ่เขาทานผักเป็นหลัก ทิดเป้ก็ไม่รอช้าละครับ ก็เลยอยากรู้ว่าอันอาหารอินเดียนั้นเป็นเช่นไร งานนี้ได้คุณ Sumit Sachathep อดีตนักร้องลูกทุ่งภารตะชื่อดังคนนี้ก็เลยพาไปกินอาหารครับ นี่ครับไม่ใช่กะหรี่ปั๊บนะครับ แต่รสชาติใกล้เคียงกันมาก พอกินได้ง่ายๆอยู่ละครับ งานนี้พี่เขาสั่งอะไรมาก็ต้องชิมให้หมด ยิ่งพี่เขาพาลูกสาวมาเป็นไกด์ด้วยทิดเป้ก็เลยต้องสงบเสงี่ยมแบบเต็มที่ละครับ แต่ละเมนูพี่เขากินแบบไม่มีปัญหา เพราะนี่เป็นปกติในชีวิตประจำวัน เคยเห็นไหมครับ ข้าวอินเดียเม็ดยาวๆแบบนี้ทิดเป้เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นล่ะครับ สายตาทิดเป้เหลือบไปทางโต๊ะข้างๆเห็นแก้วน้ำที่สาวๆทานอยู่ทิดเป้เลยสงสัยยิ่งนัก สุดท้ายเลยได้ชิมสมใจอยาก เท่านั้นครับพอได้ชิมแหมคุณผู้ชมครับขนลุกเลยล่ะครับเพราะรสชาติมีทั้งหวานมีทั้งเปรี้ยวมีเผ็ดพี่เขาบอกว่านี่แหละครับคือสุดยอดทั้งย่อยอาหารและสามารถไล่ลมได้อย่างดีก็ถือว่ามังสวิรัติอินเดียไม่เหมือนใครจริงๆครับถ้าเป็นแบบนี้นะทิดแป้ขอบอกคำเดียวว่าอย่างนี้ก็มีด้วยครับ